สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาเยี่ยมต้นมะพร้าวนะคะ อันนี้มะพร้าวกะทิน้ำหอม คุณยายเคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่ง วิธีทำให้ต้นมะพร้าวเตี้ยกว่าปกติ มีผลที่อยู่ไม่สูงจากพื้นดินนะคะ คุณยายนำเสนอครั้งแรกก็ให้รู้ว่าวิธีการทำก็คือทำอย่างไรให้เขาฉีกกิ่งก้านมะพร้าวนี้ออกจากกัน เพื่อข้างล่างเขาจะขึ้นโคน เห็นไหมคะ เพื่อเขาจะแตกกาบออกใหญ่ ไม่สูงชะลูดนะคะ คุณยายก็นำเสนอไปว่าวิธีง่ายๆ ก็คือ เห็นไหมคะ พวกนี้ฉีกออกได้ค่ะ ก็ตัดรกนะคะ อันนี้คือรกซึ่งเกิดขึ้นหลายเดือนแล้วคุณยายยังไม่ได้ตัด เนี่ยรกมะพร้าว ถ้าไม่ตัดเขาก็จะยึดกิ่งมะพร้าวนี่ก้านมะพร้าวให้ติดกัน แล้วก็สูงชะลูด ก็จะไม่ขึ้นโคน อันนี้เริ่มจะขึ้นโคนให้ข้างล่างแล้วค่ะ เขาจะถ่าง ก้านมันจะถ่างออกไปแยกจากกันแล้ว เขาก็จะเป็นเหง้าใหญ่ขึ้นมาติดดินนะคะ ผลก็จะอยู่ไม่สูง ก็ง่ายๆนะคะ คุณยายเคยนำเสนอไปแล้ว ก็เลยเห็น ไม่ได้ตัดมานานแล้วค่ะ แล้วก็ใช้มีดกรีดรกนะคะ ให้แยกจากกัน กรีดเพื่อเขาจะได้ถ่างแยกออกจากกันได้ เห็นไหมคะ คุณยายจะทำให้ดู เมื่อเรากรีดแล้วเขาก็จะออกจากกันได้ง่าย ๆ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะออกจากกันได้ง่ายเลยเนี่ย แล้วก็ทำให้ลงไปถึงข้างล่างเลยค่ะ ยิ่งออกห่างกันได้ก็ยิ่งดี เห็นไหมคะ รกที่เขาติดกันเนี่ย เราก็เฉือนไปเลยค่ะ เอารกให้เขาแยกออกจากกัน แล้วก็ช่วยถ่างเขาออก เห็นไหมคะ ช่วยเขา ถางออกจากกันเลย แล้วเราก็เล็มทำสะอาดนะคะ เอารกนี้ทำสะอาดนะคะ รกเขา เมื่อตัดออกจากกันแล้ว มันก็จะเป็นแผ่น เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นแผ่น อันนี้เขาก็จะแยกตัว แยกตัวออกจากกัน แล้วกิ่งเขาก็จะโตขึ้นเร็วค่ะ ก็จะทำให้ต้นนี้ขึ้นโคนแล้วก็เป็นมะพร้าวที่เตี้ยนะคะ แล้วคุณยายก็ไปดูอีกต้นหนึ่ง ก็จะทำแบบนี้ค่ะ มีอยู่สามต้น เห็นไหมคะ มะพร้าวขึ้นโคน ขึ้นโคนสวยเลยค่ะ โคนใหญ่เลย เขาจะแยกกัน เห็นไหมคะ รอยฉีกของคุณยายเนี่ยที่ตัดรกออก ใบเขาก็จะแตกแยก อันนี้คือรกที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะห่อหุ้ม พันกันอย่างเงี้ย สูงชะลูดขึ้นไปเรื่อยๆ ลำต้นก็จะไม่ขึ้นโคน มันก็จะเป็นยาวชะลูดสูงขึ้นกว่าจะ โอ้โห กว่าจะเป็นผลก็บางทีก็สูงขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ขึ้นโคนแล้ว ขึ้นโคนก็คือจะเป็นกอใหญ่ๆ เหง้าใหญ่ๆ เพราะเขาปลิออกจากกันนะคะ เขาฉีกออกจากกัน ทีนี้รุ่นนี้คุณยายยังไม่มาทำ คุณยายก็จะมาทำให้ดูนะคะ ก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็ทำง่ายๆ แล้วก็กรีดเลยค่ะ ใช้มีดโกนคมๆ นะคะ ก็เป็นการช่วยให้เขาแยกตัวออกจากกัน เห็นไหมคะ นะ เขาก็จะเด้งออกจากกัน แล้วก็จะเจริญเติบโต ก็ค่อยๆ ทำนะคะ อย่าให้เขาฉีก กิ่งเขาอย่าให้ฉีกมาก แล้วเราก็เอากรรไกรลิตัดออกเลย พวกนี้ให้เขาสะอาดนะคะ คุณยายลืมเอากรรไกรมา ก็มาทำให้ดู เพราะอันนั้นเขาแยกจากกัน อันนี้ก็จะ เป็นรก ชั้นต่อไปนะคะ เราก็จะช่วยเขา แต่ว่าไปยืนให้ถูกทางนะคะ ก็ทำลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราช่วยเขา เขาก็จะฉีก กิ่งก้านนี้ก็จะออกจากกันค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะออกจากกัน แล้วก็ช่วยเขาแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ นะคะ เขาก็จะขึ้นโคน เราเรียกว่าขึ้นตอ ตอไม่สูงค่ะ ตอก็จะเตี้ยๆ ติดดินนะคะ เขาก็จะกลายเป็นเหง้าใหญ่ขึ้นมาเลยค่ะ ติดดินเป็นเหง้าใหญ่ พวกนี้ก็จะโตขึ้นนะ โตขึ้น ลำใหญ่ขึ้น แล้วเหง้าก็จะขยายโตออกนะคะ ต้นเขาก็จะโตเร็ว แล้วก็เป็นผลเตี้ยนะคะ อันนี้คุณยายทำให้ดูสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คุณยายปลูกได้ 2 ปีกว่านะคะ ต้นที่ไม่ทำนะคะ อยู่ด้านข้างในสวน เขาก็จะพันกันขึ้น เป็นลำต้นเล็กๆ สูงขึ้นไปนะคะ เขาจะแยกออกจากกันยากค่ะ คุณยายก็ไม่มีเวลาเข้าไปฉีกให้นะคะ ด้านนี้ยังไม่ได้ฉีก เดี๋ยวคุณยายทำให้ดู เนี่ย ด้านนี้ก็มี เห็นไหมคะ เยอะเลย ด้านนี้ที่ไม่ได้ฉีก แล้วก็ใช้มีดช่วยเขาไปแบบนี้ค่ะ ตัวนี้แหละดึงเขาไม่ให้แยกจากกัน ลำต้นเขาก็จะสูง เพราะธรรมชาติมะพร้าวเนี่ยเขาจะสูง ก็เขาต้องการให้ตนเองเนี่ยพุ่งสูงขึ้น เพราะนั้นเรามาทำแบบนี้ก็คือช่วย เนี่ย ช่วยให้ ไม่ให้เขากอดกันนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็ เนี่ย แล้วพวกนี้เราต้องทำสะอาดค่ะ คุณยายใช้มือเดียวก็เลยทำสะอาดไม่ได้ แล้วก็ดึงไปเลย ก็จะทำให้ตัวนี้นี่แยกออกจากกันได้ง่าย เนี่ย เขาก็จะ ลำต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้น เห็นไหมคะ อันนี้มีเด็กมาหักเล่น ตรงปลายเข้ามา ตั้งแต่ตอนโน้นเขาก็ ตอนที่เขาลากพื้นอยู่ พวกห่านก็จะมากินใบเขาหมดเลยค่ะ เขาก็เลยทำให้มีรอยหัก คุณยายดึงขึ้นมา เขาก็จะไม่เลี้ยงอาหารไม่ส่งไปที่ใบ เขาก็จะเป็นใบก้านใบที่ตาย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขายังเติบโตแข็งแรง ต้นสวยค่ะ เราก็ดูให้รอบๆว่าด้านไหนที่มีรก อาจจะเป็นด้านโน้นค่ะ ต้องไปยืนด้านนั้น เนี่ยรกตรงนี้เราก็ต้องไปกรีดให้ถูกทางนะคะ ไม่ต้องกรีดลึกค่ะ แค่นี้เหง้าเขาก็จะบานออก ในปีต่อมาอันนี้ก็จะเติบโตขึ้นอย่างหน้าฝนนี่ภายในอีก3 เดือนเนี่ย เขาก็จะโตเลยค่ะ ถ้าเอาปุ๋ยใส่ปุ๋ยเข้าไปก็จะกลายเป็นต้นมะพร้าวใหญ่เลย แต่โคนติดดิน แต่เหง้าติดดินนะคะ ดูเหง้าย้ายใหญ่นะคะ เหง้ายังไม่ได้พ้นดินขึ้นมาเท่าไหร่เลย แตกออกจากกันแล้ว นี่เห็นไหม แล้วก็ลองไปทำดูนะคะ ความรู้ง่ายๆ ทำแล้วก็ได้ผลดีมากเลยค่ะ ทำให้ต้นมะพร้าวเตี้ยกว่าธรรมชาติที่เป็นอยู่นะคะ คุณยายก็นำเสนอเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ